ชนท้ายรถที่จอดอยู่ริมถนนอย่างเงี้ยครับ ซึ่งอุบัติเหตุพวกนี้มันมันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับใน คือการสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุ เพราะอุบัติเหตุเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่าง การเคารพกฎจราจร ได้ด้วยเพราะเราตั้ง หนึ่งพัน ด่านก็ไม่มีใครมีรถใช่ไหม พอเราเห็นด่านปุ๊บเราอาจจะชะลอ
นำเสนอข้อมูลคร่าวๆนะคะสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันด้านการท่องเที่ยว ก็คือตั้งแต่เรามีการเปิดการท่องเที่ยวนะคะ เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนของเรา แล้วก็จังหวัดระยองเราก็มีพื้นที่ sandbox นะคะ ก็คือเกาะเสม็ดนะคะ ก็ตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพื้นที่ sandbox นะคะเกาะเสม็ดซึ่งก็เป็นทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ แล้วก็ชาวต่างชาติ สิบ คนค่ะ นี้มีบวกไหม <laughs> มีบวกนะคะ บวก สี่ รายนะคะ แล้วก็เป็น sandbox นะคะ แค่หนึ่งราย ซึ่งหนึ่งรายนั้นก็คงทราบข้อมูลกันดีแล้วนะคะ ก็เป็นบวกเช่นเดียวกัน ก็มีราย อนุญาตให้ข้อมูลคร่าวๆ แล้วก็ในช่วงที่เราจะมีการจัดอีเวนต์หรือเทศกาลงานประเพณีท่องเที่ยวนั้นๆนะคะ ก็หวังหวังว่านะคะทางจังหวัดระยอง แล้วก็หน่วยงานผู้จัดเนี่ยก็หวังว่าคงจะไม่ต้องมีการเลื่อนนะคะ แต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมนะคะ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในช่วงนั้นๆมากขึ้นนะคะ งานท่องเที่ยว ตำนานเมืองเก่านะคะ ซึ่งจะจัดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีนาคม ถึงเมษายนนะคะ ในพื้นที่อำเภอทั้งหมด สี่ ที่ด้วยกันนะคะ ก็คือที่ถนนยมจินดาค่ะ ที่อำเภอบ้านฉางนะคะ ที่อำเภอเมืองแกลงค่ะ แล้วก็ที่บ้านค่ายนะคะ
ไปยังพี่น้องประชาชนในลักษณะอย่างไรก็ขอบคุณมากเลยหลายๆท่านนะครับก็ได้ ช่วยจังหวัดถือว่าช่วยช่วยเป็น กระบอกข่าวนะครับกระบอกเสียงให้แก่ทุกส่วนราชการทั้ง ทุกภาคส่วนนะครับทีนี้มันก็อยู่ที่พวกพวกเรานะส่วนราชการแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องกันนะครับของภาครัฐเนี่ยที่จะต้อง นำข้อมูลที่ถูกต้องนะครับที่ชัดเจนนะครับไปไปฝากพี่ๆสื่อนะครับเพื่อจะได้นำไปถ่ายทอดต่อเพราะบางครั้งเนี่ยไอ้การแปลความหมายแม้แต่พวกเราด้วยกันเองแปลไปจากส่วนกลางมาเรายังแปลคนละทางสองทางทีนี้ถ้าให้เขาไปแปลกันเองบางทีก็มันไปสู่พี่น้องประชาชนก็เหมือนที่เราบอกเวลาเล่นเกมไปถึงสุดท้ายแล้วมันอาจจะคนคนละเรื่องก็ได้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราให้มีความชัดเจนในการที่จะ ฝากพี่น้องสื่อไปในทุกๆด้านนะครับวันนี้ที่ที่รับฟังมาเนี่ยก็จะมี เสียงสะท้อนไป ก็หลักๆใหญ่ๆที่ที่เรารับรู้รับทราบกันส่วนมากก็เป็นเรื่องเรื่องแรกก็เรื่องของความปลอดภัยนะครับทางท้องถนนเอ่ยทาง ความชัดเจนในเรื่องของไฟฟ้าตรงนี้เรื่องเรื่องของศูนย์ดำรงธรรมที่ผมเคยดูท่านผอ.เคยดูเมื่อก่อนก็จะมีการร้องเรียนมาเป็นระยะนะครับแขวง
ที่ทุกๆท่านที่ทางประชาสัมพันธ์จังหวัดได้มาเลือกร้านเบลเลนี่ที่ระยอง เอ่อเป็นที่ที่จะประชุมจัดสัมมนา
นางยักษ์น่ารักจัง
ที่จะ เอ่อท่านที่แสดงความคิดเห็นกันนะคะ
ตุ๊กตา
ก็อยากจะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะค่ะ
นะฮะ คือสถานการณ์โควิดในปัจจุบันเนี่ยของจังหวัดระยอง อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในพื้นที่ควบคุมนะครับ